ในหมื่นกว่าบ่ครับ
งวดเมื่อกี้ได้จักหมื่นแม่
จ้าได้หมื่นกว่า
งวดเมื่อกี้ได้จักหมื่นคะ
ได้สี่หมื่นสองจ้ะ
ป้าท่านผู้ชมนะคะได้สี่หมื่นสองงวดนี้ขอให้ได้เป็นแสนๆนะคะเด้
ได้สี่หมื่น สอง โชคดีครับตัวใดครับเนี่ย
อ
สาธุโชคดียำศูนย์หา
ศูนย์ห้าบ่ครับ
จ้า
ครับ
โชคดีน้ำศูนย์หาคุณพ่อบอกให้เจ็ดศูนย์ก็บ่เอานะคะท่านผู้ชม
คุณแม่มันก็โชคดีครับศูนย์ห้านะครับ งวดที่แล้วได้สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ
โอ้ยท่านถือ
เพิ่น
ก็ถือว่า
ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
มั่นใจเนาะค่ะเนาะ
เออเราเจ็ดศูนย์นำก็ถือทั้งบนทั้งล่าง
เป็นเงินเทวดาที่มาโปรดปรานแบบแต่จำนวนหลายอยู่เนาะครับแม่เนาะ
อ่า
จ้า
ครับ
ค่ะอ่า
เว้าสู่ฟังอยู่บ่บ่เว้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมเข้ามาอยู่บ้าน หนองแวงม่วงนะคะได้ยินว่าเอ่อมีคุณ พี่ท่านหนึ่งนะคะได้ยินว่าเพิ่นฝันงวดที่แล้วเพิ่นกระถูกนะคะได้ตัวเลขโชคลาภนะคะงวดงวดที่แล้วได้ยินว่าเพิ่นถูกจักหมื่นบ่นี่ สี่หมื่นบ่คือห้าหมื่นคือแสน ก็แน่ใจนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินจะไปถามเบิ่งนะคะ เพราะว่า เพิ่นบอกว่านนทิยาบอกว่าเป็นแฟนคลับเจ๊ตังของอาจารย์บ่เคยมาจากเทือเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิขออนุญาตไปนะคะไปถามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อยู่หลังใดเนาะบ้านนี่ นนทิยาไปใส่แล้ว เนาะ
ในกระเป๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดฝัน
นี่เพิ่นถึงเลขสี่หมื่นสองงวด
โอ้บ่ โอ้ขนลุกน้ำฝันมาจังไดเนาะ
เพิ่นถือหลาย
คุณแม่ โอ้บอกคุณพี่ตัวบ่แมนคุณแม่เว้าผิด ต้องว่าคุณพี่สิขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ป้าดขออนุญาตเด้อค่ะค่ะเว้าให้ฟังน้ำเนี่ย
โอ้ยกะสิถือกมากกันฝันว่าไปซื้อเนื้อน่ะล่ะ
อืมค่ะ
ซื้อเนื้อน้ำเขาเขาเลย ถามเขาว่าโลเท่าใด
ไปซื้อเนื้อน้ำเขางวดบางหันบ่ค่ะ
เขา จ้า เขาบอกว่าโลละร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ว่าโลละร้อยห้าสิบมันเนื้อเป็นแผ่น
ค่ะ
เขาจะตัดเครื่องก็เลยว่าจะตัดเครื่องมันบ่งามให้ตัดยาวๆ เขาก็เลยตัดยาวๆ
อืมให้ตันยาวๆค่ะ
ตัดยาวๆให้สั่นว่า
ระบัดจังไดบัดนี้แม่
<laughs> ก็ฟันได้ซ้ำนั่นแหละมันเลขออกแล้วมันก็
ตี
บ่ตีมันเป็นตัวเลยดิได้ร้อยห้าสิบเลย
เอา อันบ่ต้องตียาก
บ่ตียาก
บ่ตีกลับตัวได้ห้าศูนย์ศูนย์ห้ารถบ่ค่ะ
คือฝันยามใดก็ได้ได้ ได้หนึ่งห้าห้าศูนย์ก็นักหนึ่งห้านักหนึ่งห้า
อืมค่ะ
ห้าศูนย์บ่หนัก
บ่หนักเท่าใดแต่ก็ได้หลายอยู่
ก็ได้หลายอยู่แต่บ่หนัก
ค่ะ แสดงว่าเป็นคนฝันแม่นบ่นี่เนาะ แม่นบ่ค่ะ
จักจักแม่นบ่แม่นจังว่า
ฮะ
<laughs> ก็เว้าสู่อั่นหมู่ยายฟังอยู่นั่นล่ะเพิ่นก็ว่าอั่น
คือว่า ค่ะ
เพิ่นก็ซื้อเพิ่นยังบ่กลับนำฝันยามใดก็ได้
ค่ะ งวดที่แล้วนี่
ฝันก็ฝันได้แต่เป็นโตฝันยามใดได้เป็นโตเลย
ฝันฝันฝันแต่ละครั้งนี่ฝันได้เป็นโตเป็นโตเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ฝันรถคันนี้ก็ฝันได้ขี่รถก็หลานก็มาตีรถคันนี้ก็สามแปดก็ได้สามแปด
อ๋อที่มันออกสามแปดรถทะเบียนรถคันนี้ก็ออกสามแปดตอนนั้นเลขออกสามแปดกระถึก
จ้ะ จ้ะ
เอาคือฝันดีแท้ค่ะ
ได้
ฝันดีแบบนี้ต้องเล่าให้ฟังในเด้เนาะงวดนี้ฝันหรอบ่เนาะ
สามหมื่นได้สามหมื่นสี่หมื่น อันเมื่อตะเลขออกว่านก่อนกับฟันว่าได้กองเขาเขากองเขามาขายให้
ค่ะ
เอากองเขามาให้
คุณแม่สวัสดีครับ
พ่อใหญ่จ้าว่าที่จ้า
ครับ
เอากองเขามาให้กองเขากองใหญ่ๆกองงามคือหยังนี่บัดนี้ก็เลยว่าเอาพ่อใหญ่เจ้าเครือกองเขามาให้กองใหญ่แท้ข่อยสั่งกองเขาเจ้ากองน้อยๆก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้มันสั่งไว้แล้วว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กองเขาก็กองใหญ่คักใหญ่แน่แหมกองคือกันมันพายมากอง
อืม กองเข่า
กองเขา
กองใหญ่
มันก็บ่ฮู้ว่าเลขตัวใดล่ะ
เพิ่นพ่ายมาบ่
ถ้าเพิ่น จ้ามันพายมาให้
เอาแล้ววันนี้
แต่ก็เคยสั่งเพิ่นแต่โดนแล้วล่ะบัดนี้มื้อนั้นมื้อคืนนั้นจั่งใดจั่งฝันว่าเพิ่นเอากองเขามาให้
ค่ะ เอาบันนี้สร้างว่าเอากล้องเขามาให้งวดนี้คือบ่เป็นตัวเลขเนาะจักสิว่าจังไดบาท
จาก ยังบ่ทันได้รู้คือกันพุ่นล่ะจ้อมือพุ่นเด้บัดนี้จั่งสินั่นก็จนว่ากับตาว่าตอนมันออกศูนย์ห้านี่ก็ว่าตาซื้อเลขตัวใดเฮาคือบ่ได้เลขว่าซั่นว่า
ค่ะ
บัดตื่นยามเช้านั่นมื้อเลขออกน่ะฝันว่าอีปิงจับอยู่
หามือใดคะ
มื้อเลขออกศูนย์ห้าน่ะตื่นยามยามคืนน่ะฝันว่าไปสอดดอกอีปิงจับเต็มขาอยู่
อ๋อ อ๋อก่อนเลขออกนั่นฝันว่าปิงจับ
จ้ะฝันว่าปิงจับเต็มขาอยู่
ค่ะ
บัดนี้ก็ได้ว่าเอ้าอีปิงคือหลายแต่ตาคือเป็นตาย้านแต่เฮาสิซื้อเลขตัวใดหมู่ตานี่ก็บอกว่าให้ซื้อห้าแปดสี่แปดบ่มักตัวหมู่นั้นมักหนึ่งห้ากับศูนย์ห้าก็เลยว่าจั่งซี้
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยว่าเอาเลขตัวที่ว่าไปซื้อเนื้อเขาขายเนื้อให้โลละร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เนื้อมันโลละสามร้อยพุ่นเนาะมันบ่แม่นโลละร้อย
ก็เลยยังปักใจหนึ่งหาศูนย์อยู่
จ้า
ก็เลยกลับไปกลับมาบอกคุณแม่
ปักใจหนึ่งห้าศูนย์ ซื้อกลับไปกลับมาแล้วซื้อได้หลายบิลมันก็เลยเข้าหลายตัว
อ๋อ ค่ะ
แสดงว่าปิงจับนี่จะ
หลายบิล
แสดงว่าถึงแน่นอนเนาะ
มีโชคใช่ป่ะครับ
ก็บ่รู้คือกันบ่เคยฝันจั่งซี้นะก็เว้าสู่ตาฟังเว้าสู่อั่น
อ๋อครับบ่เคยฝันแบบนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ยายฟังอยู่
ปกติเขาจะว่าปิงจับนี่มีโชคเด้
จ้ะบ่เคยแล้วก็บ่ค่อยฝันได้เนื้อได้หยังเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันก็ได้คือฝันช่วงจั่งซี้แล้วแล้วต่อไปก็ <coughs> บ่ค่อยฝันแหม
ค่ะ
อีกโดนบัดนี้ตอนที่ฝันได้หมู่ไอ้เจี๊ยบเขาก็ไปทางพู้นแล้ว
ค่ะ
เขาก็บ่ได้มาสัมภาษณ์มาหยังก็เลยบ่ได้บอกเขา
อ๋อตอน ตอนที่ว่ามันมันไก่มือเลขออกแล้วบัดนี้เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นบ่ได้มาเนาะมือคอนเลขสิออกนะเนาะ
จ้ะ จ้ะก็เลย
ก็เลยบ่ได้เอาลงคลิปเนาะค่ะเนาะ
จ้ะบัดพอมาแล้วก็เลยเว้านั่นเว้ากับยายอยู่นอนอยู่อู่อยู่ว่า <coughs> ไอ้นี่บ่มาเนาะมาได้สัมภาษณ์มาหยังว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เว้าอยู่เพราะว่าเพิ่นไปพุ่นก่อน
พ่อสิให้แฟนคลับถึงแน่เนาะ
จ้ะ
ค่ะเอางวดนี้ก็สิบ่ถึงนำอยู่บ่แม่
อันก็ จั่งว่ามันก็บ่ทันได้ฝันแต่ว่าฝันเกินเดี๋ยวสิโทรไปบอกดอกคันแม่นไปทางอื่นก็ได้
เขาเจ้าว่า อันเมื่อกี้ฝันว่ากองเข่าไหมคำว่ากองเข่านี่มันมันดีเด้เขาเจ้าว่า
จั่งว่าฝันเลขออกแล้วเนาะ นอนจั่งใดจั่งว่าอั่นพ่อใหญ่สาลีเพิ่นก็สานของเขาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ก็เคยสั่งเพิ่นแต่โดนแล้วหลายเดือนแล้วเพิ่นยังบ่เอามาให้จักเที่ยจั่งได้ว่าพ่อใหญ่สาลีพายของเขามาให้มาอ้าวมึงสั่งกูไว้ว่าซั่นว่า
ค่ะ โอ้ อันนี้ก็
บัดนี้เอาข้อยสั่งกล่องน้อยๆเจ้าคือเอากล่องใหญ่มาให้แท้ซั่นดอก
ค่ะ เขาเจ้าว่าฝันเห็นเกี่ยวกับเขากับกองเขานี่สิเป็น เอ่อเลขที่เขานะแม่แม่
จั่งว่าจักมันสิเข้าตัวใด
บันนี้นั้นลูกสิถามว่าไอ้บ้านเลขที่เท่าไหร่คะแล้วก็อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดเจ็ดจ้ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
จ้ะ
เจ็ดสิบเจ็ด
จ้ะเจ็ดสิบเจ็ด
บ้านเลข
อายุ
บ้านเลขที่
ที่เจ็ด
ห้า
เจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อายุประมาณห้าสิบเจ็ดจ้ะ
อายุห้าสิบเจ็ดแล้วบอกค่ะโอ้ยังเป็นผู้สาวอยู่เนาะค่ะ
อายุห้าสิบเจ็ด ครับ
ห้าสิบเจ็ด
นี่คุณแม่เพิ่นว่าอายุห้าสิบเจ็ดปีเด้อครับเด้อ
โอ้นะคะบัดนี้น่ะสมมติว่ากองเขาถ้าแม่นว่าให้แม่ตีเป็นตัวเลขโชคลาภคุณแม่สิคิดว่าตัวใดผู้เธอเห็นแต่เป็นตัวเลขบัดนี้เพิ่นให้ตีในจักหน่อยสมมุติไหมค่ะ
เอา ทั้งหมดมันสิบ่เป็นหาบเลขหาบใช่ติหึเก้าสองเก้าหกเก้าไปจั่งซั้นติเก้าเก้า
แม่นบ่
ครับ
หกหกไปจั่งซั้นติ
ครับ
โอ
คุณแม่มักแบบนั้น้เนาะ
มันสิบ่ไปจั่งซั้นติมันมาเป็นคู่ไหม
ครับ
โอ
ของเขามาสองกองเนาะพายมาสองกองอือพายมาข้างละกองพายมาเป็นจั่งซี้นะ
้ เอาตีให้แน่ไทยไทยอันแบบว่าชำนาญไหม
กองเขา
<laughs>
<laughs> คือบ่เคยตีเลขจักเที่ยคือบ่
นั่นแหละ
บ่เคยตี
ว่ามันต้องคิดออกได้ผู้ฝันนี่ต้องแบบต้องคิดออกเห็นไหมคะก็เลยอ่ะลอง
กองเขากองเขานี่มันเป็นเก้า
ลองจับเป็นครูเบิ่งก็ดู
อิหยังอะฮึมันสองกองเนาะสิบ่เก้าสองไปจั่งซั้น
อ๋อคำว่ากองนี่เป็นเก้าแม่นบ่คะ
เป็นเก้าสองบ่ครับ
จ้า
กองนี่เป็นเก้าบัดนี้
กองเขา
กับจำนวนสองกล่องบ่ครับ
สองกอง
สองกองไหม
ตีได้เป็นตัวเลขออกมาว่า
ก็เขาสองกอง จ้าเป็นสองกองกองเขาก็เก้าสองไปจั่งซี้แหล้ว
เก้าสอง
จ้าคันมันเลขหาก็เก้าสองเก้าไปจั่งซี้แหล้วมันมันมาสองมาซั่น
อ๋อ
ง่ายๆเลย
คือง่าย
คุณแม่ถูกติดต่อมาจากจังหวัดนะครับ
เก้าสองเก้านะคะท่านผู้ชม
ๆมันบ่ติดเดะบาง
อ๋อครับ
อันตอนออกสามแปดแล้วมาเว้นแม่นบ่เว้นบ่หันว่าก็มาถือมันสิเว้นแต่ละงวด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
งวดหั้นนะ
ถือมาจากงวดแล้วก็ค่ะ
สิเว้น มันบ่แม่นตั้งแต่งวดหนึ่งห้ามาติหึ
นับมาให้แน่จากงวดแล้วก็เป็นแต่
หนึ่งห้า สามงวดสี่งวดนี่ล่ะ
อันส่วนมากอันเกี่ยวกับเลขความฝันบ่ค่ะ
จ้ามีแต่ฝันฝันแล้วก็ถูกเลย
เอาห้องเจ้าของมันบ่
จ้า
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวตัวอื่นเขามากับผู้อื่นมาก็บ่ค่อยซื้อนำเลขคนอื่นซื้อแต่เลขเจ้าของ
ครับ
อ๋อ
สิ
เอาเลข
ค่ะค่ะ
เอาแต่เลขเจ้าของ
ความฝันของแม่อย่างเดียวเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาค่ะท่านขออนุญาตทายถ้ำด้วยค่ะให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะคุณแม่ยังก็น้อ
บัดนี้ แม่ลำไยจ้ะ
คุณแม่ลำไยนะคะเพิ่นกับอนุญาตนะคะจักอนุญาตว่าอนุญาตอะค่ะท่านผู้ชมแอดมินกับยางมากกับยกมือขอเลย
บุกเข้ามาแล้วฮอดบ้านแล้วที่
<laughs> ขอน้ำเพิ่นนะคะ
ยากนำหลานมีแต่หลานนอนไปแหน่ก็ตื่นนอนไปแหน่ก็ตื่น
โอ้หลานมีจะคนค่ะนี่
นี่สี่คน
ป้าดคุณแม่เลี้ยงผู้เดียวบอก
หลานสี่ เลี้ยงกับตา <laughs> อยู่กับตาสองคน
โอ้อยู่กับคุณตานะคะ
นึกว่าโรงเรียนศูนย์เด็กเลยครับเนี่ย
อืม โอ้มีหน่าแล้วท่านผู้ชมเพิ่นขังอันร้านเพิ่นไว้ก็ขังเข้าไว้พร้อมสงสัยตัวเลขขังไว้อยู่นี่แล้วล่ะ
ซ้ำศูนย์ อืม <laughs> พรปากเด้อถือกเด้อบ้านเลขที่ก็เจ็ดเจ็ดเลยจ้ะ
ผมมาเห็นที่แรกผมว่าศูนย์เด็กว่ะ
เจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ
จ้ะเจ็ดเจ็ดนี่แม่นำทุกงวดเด้
แม่นบ่
ซื้อทุกงวดงวดหันก็ซื้อซื้อมาตลอดเลยเจ็ดเจ็ด
เอาแม่ว่ามันสิเป็นเลขหาบเนาะ
เลขหาเลขเบิ้ลเนี่ย
อันเจ็ดเจ็ดมอเตอร์ไซค์ก่อนครับ
ค่ะ
เด็กเจ็ดเจ็ดมอเตอร์ไซค์ก่อนครับ
กับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่คุณแม่
อ๋อบ้านเด็กที่อ๋อเจ็ด
จ้ะ
นะคะ
สิบเจ็ดนะครับ
จ้ะ
อืมคุณแม่ก็ดีแต่เลี้ยงหลานตั้งสี่คนพุ่นนะ
เลี้ยงหลานอยู่กับตานี่แหละอยู่จั่งซี้ล่ะ
โอ้ก็ดีค่ะค่ะ
ปิดปิดเทอมกัน
พ่อแม่เพิ่นไปทำงานหมดบอก
จ้ามาสงกรานต์
ค่ะโอ้ยส่งแต่เงินมาให้คุณแม่เนาะ
มาสงกรานต์จ้าสวัสดีครับป้าน่ะนี่กัปตันครับอันนี้ผมซื้อกัปตันครับ
คุณแม่ก็ เลี้ยงหลานนะคะท่านผู้ชม โอ้ยให้ถึงนะแม่
กัปตันครับ
ซื้อขนมมาแจกหลานนี่เนาะลูกเนาะ
กัปตันครับ
ว่ามันหันเสียวเนี่ยมันออก
เนี่ย
เป็นยังไงกับพ่อ
สี่สองสองมันบอกสี่เก้าสองอะไรน้อยๆนะ
อันผู้ใดบอกพ่อ
นี่ผู้นี่
ร้านหน่อยบ่ครับ
น้อยๆนะ
กัปตันนี่
น้อยๆ
ฮะ
ดิ
อยู่บ่ครับ
สี่สี่เก้าสอง
เอา ผู้ใดบอกเนี่ย
เป็นคนจับกระดาษนั่นแหละสี่เก้าสอง
เอาบอก ป๊าด
บัดนี้มันออกสี่สองสอง
ครับ
เฮ็ดแต้มเดียวน่ะเฮ็ดเก้า
โอ้ คือหมานเถอะลูก
สี่เก้าสองสี่สองสองมันออกสี่สองสองนะครับ
จ้า หึหึ
สำหรับงวดนี้คุณแม่ฟันธงความฝันจักน้อยเนี่ยเอาแบบคู่มักเห็นไหมคะยังบ่ทันในไก่มือเดี๋ยวไก่มือสิมาขออนุญาตอีกจักหน่อย
จั่งใดน้อลูกคือมักคือบ่ทันได้ว่า
เอาแบบคู่มักเมื่อกี้นี่ไหมอันที่ว่าฝันน่ะไหม
เอาอันเจ็ดเจ็ดซะ
เอาเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เอาเจ็ด
บอกค่ะ
นะครับเนาะ
เจ็ดจ้ะอืมเจ็ดเจ็ดจ้ะเอาเจ็ดเจ็ดนี่
เจ็ดเจ็ด อันอัน
คันว่าอันกล้องเข่านี่มันก็มันเข่า
กองเข่าดิ
กล้องเข่านี่มันตีตัวใดล่ะฮะ
กองเข่าตัวใดพ่อ
ฮะ
กองเข่าไหม
ตีกล้องเข่าไหมคือยังบ่เคยตี
เข้ามันก็เก้าสองตอนแหล้ว
ตายจักยานแล้วก็แต่มันบ่ค่อยได้ฝันไปเป็นแบบนี้มันฝันได้แต่เป็นโตเลยไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะมาถามความฝันค่ะ เพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภไปฝากแฟนคลับเพื่อได้บุญไหม
ดีแล้วดีแล้ว
เมื่อกี้ก็เพิ่งมาตะวัดไปทำบุญถมดินน้ำเพิ่นมาค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ได้
เขาก็เขาเรื่อยๆให้
ค่ะ
อืม
ได้
ทำบุญน้ำเพิ่นละบอก
จ้าทำแล้วหารถออกหารถแล้วออกเจ็ดร้อย้
ค่ะโอ ย ขออนุโมทนาสาธุน้ำเด้อค่ะวันนี้ก็
เจ็ดร้อย จ้า
ว่าหันนั่น
ให้คุณแม่ ถึงอีกนะคะคุณแม่ลำไย
ว่าหันบอกเพิ่นอยู่เด้บอกเพิ่นว่า
ว่าจะได้พ่อ
บอกเพิ่นว่า เมื่อคืนนี่ไปฝันว่า อิหยังก็
ฝันว่าหยัง
ไอ้นายกไหมนายกอิหยังก็หยุดหยุดไหมครับ
เออหน้านายก
สุรยุทธ์
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ไปอยู่
ต้องเอินซื้อเพิ่นเหรอพ่อ
เอ่อมาลงนี่ไหม
รู้จักอยู่
อืม
ขี่รถมาลงนี่ ว่า สิ มาหาตาปิว่าท่านว่า
ค่ะเราจะได้บ่นี่
ผมก็เลยว่าเห็นตั้งแต่แกหนูเสียสีขาวเรื่องๆเนาะ
ค่ะ
วันนี้เล่นแลนไปว่าสิไปขอเงินน้ำเหล้าซื้อเรา
ค่ะ
เอ่อนายก
ค่ะ
บัดนี้ไปกับไปกับพระพัดได้ฮอดเหล้าเด้บัดนี้ก็เลย
ค่ะ
เลยหูแม่ก่อน
ค่ะ
ว่ามาหาตาปีว่าซั่นบ้านตาปีบ้านเลขที่ตาปีนั่นเจ็ดศูนย์
บ้านเลข เจ็ดศูนย์
งวดว่างหันนี่
ครับ
อันงวดเมื่อกี้
เพิ่นบอก
เป็นบ้านเลขที่
นี่นะก็
เออ
เจ็ดศูนย์ครับ
เลยถูกตัวเลขเจ็ดศูนย์เนี่ยบ่พ่อ
บอกแม่ใหญ่บอกแม่ใหญ่อยู่
อ๋อ
เพิ่นก็เลยบ่เอานำเพิ่นเอาแตาเลขของเพิ่น
อ๋อค่ะ
ก็บอกแล้วว่าบ่เอาเลขไผ
เออถ้าเพิ่นเอานำก็คือเต็มๆเลยล่ะเจ็ดศูนย์
อ๋อครับครับ
คุณแม่นี่เป็นคนที่บ่เชื่อไผตัวนี่
บ่เอาเลขไผ บ่เอาเลขไผสิไปซื้อหลายๆคนซื้อหลายสิบ่ซื้อนำเลย
พ่อบอกเลขถึงอยู่แต่เพิ่นว่าเอาน้ำแม่นบ่
เออ
บ่เอาบ่เอา
คุณแม่บ่เอาน้ำ
บ่เอา
เออ
เป็นเลขไผ
ว่าคุณแม่คือเป็น
บัดนี้
ก็สร้างคือสิเอาแต่เลขเจ้าของถือบ่ถือคือเอาของเจ้าของอย่างเดียว
ต่อมา ต่อมาต่อมาต่อ
ค่ะ
อ่า
สองสามมื้อมามาฝันว่ามันออกตัวเจ็ดศูนย์นั่นบ่เอาซะ
แม่นี่เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเลขของตัวเองสูงสุดอีหลีอันนี้
จ้า
นะคะ
ว่าเลขหลายเพิ่นว่าผู้นั้นว่ามาผู้นี้ว่ามาก็บ่เอาคือมักของเจ้าของเอาของเจ้าของเลย
อื มค่ะอ่ะ
ครับแต่ละงวด
ถือบ่ถือก็สร้าง
ครับแต่งวดนี้ก็ยืนยันบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ด
ถือถือกระซังแต่ว่าไก่มือแม่สิมา
จ้าเอาบ้าน
กับเก้า
ถามอีก
เลขที่
สองนะครับเนาะ
เด้อค่ะเด้อ
จ้า
ไก่มือสิมาถามอีกสำหรับคุณแม่ฝันว่าอันเข้าเจ้าพายกองเขามาให้สองกองนี่กตีเป็น
จ้า
อ่าก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อ
เก้าสอง
จ้า
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณแม่ลำไยนะคะเพิ่นกะ เอ่อชอบนะคะ ตัวเลขนะคะก็คือเจ็ดเจ็ดนะคะเพิ่นว่ามันอาจจะมาเลขหามนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า อ่าเพิ่นพายกระไอ้กล้องเข่านะแม่ค่ะกล้องเข่ามาสองกล่องนะคะ เพิ่นก็คิดว่าน่าจะเป็น เก้าสองเก้าเก้าสองนะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวใกล้วันนะคะแอดมินจะมาติดตามตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมใหม่นะคะ ว่าคุณแม่ลำไยนะคะ ฝันจะฝันอีกไหมนะคะ และจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวไหน เพราะว่าปกติคุณแม่ฝันแล้วจะได้ตัวเลขเลยนะคะ ส่วนงวดนี้นะคะ ไม่ได้ตัวเลขเลยนะคะ แต่ฝันเห็นกล่องข้าวสองใบนะคะ มีคนเอามาให้นะคะ คุณแม่ก็บอกว่าใกล้วันเดี๋ยวค่อยมาถามอีกทีนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดมินก็จะตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ค่ะ